สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับวันนี้เรามา ถ่ายทำปลาสวยงามครับร้านทองเก้านะครับ แล้วก็มาชมนะครับว่ามีปลาอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็ด้านหลังก็มีโซนใหม่นะครับของร้านที่เปิด เป็นปลาสวยงามนะครับ เรามาชมกันด้านหน้าของร้านก่อนนะครับ ด้านหน้าปลาถุงนะครับนี่นะครับทองอ่อนนะครับ ทองอ่อนทองเมยทองอ่อนครับ 1,800 บาท แล้วก็ปลาเสือพ่นน้ำนะครับ ปลาออสการ์เผือกนะครับ50 บาท แล้วก็ตะเพียนแพลตินัมนะครับอันนี้ สวยนะครับ ปลาบอเนียวนะครับ60ปลาไกลดำนะครับ50 บาท ปลาตะเพียนทองครับ4ตัว50นะครับแล้วก็ปลาตะเพียน50 บาทนะครับ หางนกยูงหูช้าง50 บาทนะครับ แล้วก็ ปลาทองหัววุ้นนะครับ2ตัว50 บาท เดี๋ยวแผ่นกล้องเข้านะครับด้านหน้า ปลาซักเกอร์นะครับ มีหลายสีสันนะครับ กุ้งสีก็มีครับเคฟิช ปักเป้าก็มีครับปักเป้าน้ำจืด เดี๋ยวคร่าวๆนะครับก็พวกปลาทองปลาสอดนะครับเยอะมาก เดี๋ยวเราไปด้านในนะฮะ ตรงด้านนี้ก่อน RTG นะครับก็คือทองอินโด 3,500 บาท สวยนะครับนี่อันนี้ให้แบ็คนะครับ 3,500 บาท เจ้าตัวกลางนี่คือปลาตะพัดนะครับ อโรวาน่าเขียวครับตัวกลางราคาไม่บอกครับ เดี๋ยวไปด้านบนนะครับ มาด้านนี้ก่อนก็คือมีต้นไม้นะครับ ไม้น้ำปลูก ต้นไม้ขอนจมเลยนะฮะ เอาไปตกแต่งได้เลยนะครับเป็นไม้ที่จมแล้วนะครับ ใส่พวกอนูเบียสหรือว่าพวก ไม้น้ำนะครับทั่วไปนะฮะ ไม่แพงครับมี150 บาท200 250แล้วแต่ ต้นไม้แล้วก็ขอนไม้ที่ ถ้าขอนไม้ใหญ่ก็จะแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ60 บาทก็มีครับอันนี้สวยเลยนะ ถุงเล็กๆ40 บาทก็มี30 บาทก็มีครับตรงในกล่องโฟมเนี่ยครับ ไม้น้ำกับขอนจมนะครับไปตกแต่งตู้ได้เลย แล้วก็มีกระชอนนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับขัดตู้ปลามีหมดนะครับใยกองมีหมดนะครับ สายออกซิเจนมีหมดนะครับ เดี๋ยวไปด้านในนะครับ มาตู้นี้ก่อนเลยครับอโรวาน่าเงินนะครับ มังกรเงินเท่าไหร่ครับโทษทีครับเจ๊250ครับตัวหนึ่งนะผมครับ แล้วก็ตู้บนก็มีนะครับ มาชมตู้ล่างกันก่อนนะฮะ ก็จะมีปลาเสือพ่นน้ำปลาตะเพียนทองอินโดนะครับ แล้วก็มี tiger shovelnose นะครับสวยนะครับนี่ อยู่ที่ขอนไม้จอมมีปลากระทิงไฟด้วยครับอยู่ตรงนี้
ต่อให้มึงลงทุน
มุมต่อมาครับอาราไพมานะครับ ขอสวยครับกำลังดีนะครับนี่ ไซส์ประมาณ ผมว่ามีประมาณ6นิ้วได้นะ6 ถึง 7 นิ้วประมาณเนี้ยครับ อาราไพมาตัวป้อมๆดีครับชุดนี้ ด้านบนก็เป็นนกแก้วสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็นกแก้วนะครับ ด้านนี้ก็อินซิกนิสนะครับ เป็นฝูงเลย ครับอันนี้ตัวเท่าไหร่ครับเจ๊200นะครับ อ๋อ6นะโทษทีโอเคครับ600 600เป็นหางแดงนะครับ เป็นหางธงด้วยนะครับ เดี๋ยวตู้ต่อมานะครับ ตู้ต่อมาคือนกแก้วสีแดงนะครับ นกแก้วแดงตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ100
100 บาทนะครับ
10 ตัว 700
10 ตัว 700ฉะนั้นซื้อ10 ตัวคุ้มกว่านะครับ แล้วก็มีปลาตะเพียนนะครับ จะมีทองอินโดตาแดงกับทองไทยนะครับ ตัวนี้ มีปลากายด้วยครับปลากายนี้ ต่อมานะครับ อันนี้นะครับ ครับอันนี้ก็คือตะเพียนหน้าแดงนะครับ สวยนะครับเป็นฝูง อันนี้ก็ปลาสวายเผือกนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นบิเชียเผือกนะครับอันนี้ตู้นี้ ไปมุมต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นออสการ์นะครับ มีทั้งออสการ์เผือกนะครับ ส่วนตัวนี้ ออสการ์ธรรมดา แล้วก็ออสการ์ทองนะครับอันนี้ ตู้ต่อมาคือปลาตะเพียนทองอินโดตาแดงนะครับ ต่อมาด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็น่าจะเตรียมเลี้ยงปลานะ ส่วนอันนี้ก็คือต้นไม้กับขอนไม้น้ำจมนะครับตกแต่งตู้ปลา เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ตู้ด้านบนนี้ก็คืออโรวาน่าทองมาเลนะครับ3ตัว ตัวนี้คือตู้ถัดมาตู้กลางนะ Super High Black นะครับ ไซส์ประมาณ5นิ้วได้นะครับ Super High Black กี่พันนะครับเจ๊
ค่ะตัว super high black 5,000จ้ะ
5,000นะครับ Super High Black แล้วก็มาดูเขียวครับตะพัดนะครับเขียว
เดี๋ยว 2,500
2,500นะครับมีชิปด้วยนะครับ ตะพัดนะครับคลาสสิกนะอโรวาน่าเขียวนั่นเอง เป็นฝูงเลยครับมาคัดเลือกก่อนเลยนะ ครับตู้ถัดมาครับอโรวาน่าทองอ่อนนะครับ อันนี้เป็นทองอ่อน
ทองมาลี high black super high black ของอินโด
เป็นฝูงเลยครับทองมาเลยทองอ่อนนะครับ ถัดมาตู้นี้คือ High Black นะครับหางแดงเลยนะครับ ก็เป็นฝูงนะครับ มาคัดเลือกหัวข้อก่อนได้เลยนะครับ
แค่นั้นไม่พอหรอกของน้องดีต้องแบบไอ้สีเทาๆ ไอ้นี่
ตู้ถัดมาด้านบนเป็นอโรวาน่าเงินเผือกนะครับก็คือ albino silver ครับอโรวาน่านะครับ เป็นเงินเผือกตาแดงนะครับ โอ้สวยนะฮะ ต่อมาตู้นี้เป็นอินซิกนิสนะครับ หางแดง ต่อมาครับตู้นี้ทองอินโดนะครับเป็นฝูงเลย RTG นั่นเอง มาเลือกหัวข้อก่อนได้เลยนะครับ RTG
เป๊ะเลย
ครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ เป็นมุมใหม่ที่เพิ่งเปิดนะครับ นี่ก็คือปลาบอร์เนียวนะครับสวยนะครับ จะข้างหลังจะเป็นสีเหลืองนะบอร์เนียว ส่วนนี้เป็นกั้งสีนะครับ คล้ายๆ blue cochlear เหมือนกันนะแต่อาจจะยังไม่ปรับสี ครับส่วนเจ้าตัวนี้ครับเป็นปลาไทยนะครับ คล้ายๆปลาดุกเวลแต่ไม่ใช่นะครับ คล้ายๆแต่ไม่ใช่ แต่ไม่ทราบชื่อนะครับเมื่อกี้ผมก็ไปถามมานะ เป็นปลาที่นำมาขายครั้งแรกด้วยครับ ตอนโตมันน่าจะใหญ่นะฮะ โอเคครับ อันนี้เป็นปลาสเตอร์เจียนนะครับ ส่วนตู้กลางนี้ก็ finger นะครับ ข้างบนก็ finger finger จะเยอะมาก ด้านนี้เป็นตะเพียนแพลตินัมนะครับ แล้วก็มีซักเกอร์นะครับอันนี้ ด้านล่างก็สเตอร์เจียนนะครับ มาดูมุมนี้นะครับ ก็มีปลากระแหนะครับ มีปลากระแห2ตัว แล้วก็มีปลาเสือตอลายคู่นะครับ มีเสือตอ นี่ฮะ ลายคู่เหมือนกัน มุมด้านในด้านนู้นเป็นปลาเขาดำนะครับ ด้านนี้เป็นปลาแรดอินโดนะครับ แรดแดงอินโด บางตัวเกล็ดสีแดงก็เริ่มขึ้นที่แผ่นหลังแล้วนะครับ เนี่ย สวยนะครับ แรดแดงอินโด มาเลือกได้เลยนะครับ เอาตัวหัวพอกไปเลยสวยๆลองดูดีๆมีสวยเยอะนะครับ แล้วก็มีนกแก้วสีเหลืองนะครับ ตัวค่อนข้างจะใหญ่เลย เราไปมุมต่อไปนะครับ ก็ปลานกแก้วสีเหลืองนะครับ อยู่ตัวเดียวเลย ส่วนด้านนี้ปลาเปคูเผือกนะครับ อันนี้จะกินจุมากนะครับ เห็นอย่างเงี้ย กินจุมาก โตไวมาก ปลาเปคูอ่ะ แล้วก็มีปลากระเบนโมโตโร่นะครับ กระเบนน้ำจืดนะครับ กินลูกปลาลูกกุ้งฝอยนะครับ โมโตโร่ ถัดมาเป็นนกแก้วนะครับ แล้วก็นกแก้วนะครับ น่าจะตัว100 บาทนะ เห็นเขียนราคา มาดูตู้ถัดมานกแก้วไทเกอร์นะครับ สวยนะครับ เป็นดำปนแดงนะครับ แล้วก็มีแซนต้าบางตัวด้วยนะ บางตัวจะเป็นแซนต้าปนนะครับ อย่างตัวนี้แซนต้า นี่ก็แซนต้านะฮะ ปนกับไทเกอร์นะ ด้านนี้ก็จะเป็นตะเพียนทองไทยนะครับ short body นะครับ สั้นอยู่ตัวอ้วนเลย ครับส่วนด้านนี้ก็เป็นปลาช่อนสั้นด้วยนะครับ น่าจะเป็นช่อนนาด้วยมั้ง ผมว่าช่อนนาสั้นนะ แล้วก็มีปลากระแหนะครับ2ตัว มีปลาฉลามหางไหม้ครับเป็นฝูงเลยนะครับ อันนี้นะครับต่อมานี้นะครับ ครับตู้นี้คือเป็นปลาบึกนะครับ ปลาบึกตัว50 บาทนะครับ เดี๋ยวมาตู้ถัดไปนะครับ อันนี้เป็นเอ็กซ์ลอตนะครับ หมาน้ำนะครับ ต้นกำเนิดอยู่ประเทศเม็กซิโกนะครับ มีอยู่ตัวเดียวสวยเลยนะ นะฮะก็เหมือนสัตว์ประหลาดดีนะฮะเท่ดี เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ครับแล้วฝั่งตรงข้ามของร้านทองเก้านะครับ ก็จะมีอาหารปลานะครับ นะครับ หลากหลายยี่ห้อหลายสายพันธุ์เลยนะฮะ สำหรับปลาหลายสายพันธุ์ นะครับ แล้วก็มีของตกแต่งภายในตู้นะครับ นะครับ สวยได้หลากหลาย แนวแฟนตาซีนะครับ นะครับ เยอะเลยนะครับ ต้นไม้ปลอมก็สวยดีนะครับ เยอะมาก มีหอยนะครับ เปลือกหอยด้วยนะครับ ลูกแก้ว แล้วก็ต้นไม้ปลอมนะครับ นะครับ ต้นไม้ปลอมหลากหลายสีนะครับ ร้านทองเก้าครับ ก็คือฝากกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับ ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็กนะครับ ครับ สวัสดีครับ